เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะส่วนวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นรหัสของผมเองนะผมมาเล่นรหัสของอ่าน้องๆที่มาจ้างผมลงรังผึ้งให้นะคือรหัสนี้เขาบอกว่าเอาผึ้งห้าตัวครับแล้วก็ผสมกันเลยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามีช่องอ่ามีช่องสามช่องเขาบอกว่าเอามาห้าตัวแล้วก็ผสมกันเลยโอเคน่าจะพอนะสำหรับสามช่องเดี๋ยวเช็คฟีโรโมนก่อนโอเคฟีโรโมนเอ้าอ๋อฟีโรโมนสีทองเพราะว่าเขาอยู่ rank Gold ก็ถ้าใครอยากจะอ่าจ้างผมลงรังผึ้งนะครับก็ต้องเตรียมของมาด้วยนะไม่ใช่ว่าอ่าจ้างผมลงรังผึ้งแล้วแบบไม่เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยก็ต้องถ้าห้ารอบนะลงห้ารอบเราไม่เอาอ่ายางไม้อ้าวใครมากดติดตามตอนนี้ <laughs> โอเคก็ถ้าเราลงห้ารอบนะครับผมเราไม่เอาใบไม้เอ้ยไม่ใช่ถ้าเราลงห้ารอบเราไม่เอายางไม้เราต้องเตรียมมาพันห้าเอา <laughs> โอเคคนกดติดตามครับผมลืมปิดผมลืมปิดแจ้งเตือนก็ถ้าเราลงห้ารอบแล้วอ่าเราไม่เอายางไม้เนี่ยเราต้องเตรียมยางไม้มาให้ผมพันห้านะเพราะว่าก็คือรอบละสามร้อยห้ารอบพันห้าแต่ถ้าเราลงลงแล้วแบบว่าอ่าพี่ครับห้ารอบนี้เอายางไม้รอบนึงหรือว่าเอายางไม้ห้ารอบเลยอันนี้ก็เตรียมมาแค่สามร้อยพอเพราะว่าเข้าไปเอายางไม้เนี่ยเราจะได้ยางไม้มา สองพัน นะมันมันก็พอโอเคเขาบอกว่าเอาผึ้งห้าตัวนะโอเคผมลงเลยแล้วกันผึ้งห้าตัวเหมือนจะกระตุกว่ะเอออ่ะลงเลยแล้วกันครับรอบแรกฮะ โอเค รอบแรกนะ เดี๋ยวผมฆ่าผึ้งตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอรีเครื่องแป๊บนึง รู้สึกมันแหลกๆหน่วงๆไม่รู้ ต้องรีคอมแป๊บนึง โอเค อันนี้คือผึ้งตัวแรกนะครับ สำหรับใครที่อยากจะจ้างนะครับ ผมติดต่อมาทาง ไลน์ หรือ Facebook ส่วนตัวหรือแฟนเพจก็ได้ ผมจะทิ้งอ่า ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ผมคลิกเข้ามาดูได้ก็รอบละสิบบาท แต่ถ้าห้ารอบผมอ่าเหมาสี่สิบบาทนะครับ ผมถูกๆนะฮะไม่แพงสำหรับอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นจริงๆอ่ะคือแบบว่า บางคนก็แบบเอ้ยไม่ต้องจ้างก็ได้เดี๋ยวฝึกเล่นเองก็ได้มันจะภูมิใจกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบางคนที่ไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะคือ กูไม่ได้เอาเวลาแบบมาเล่นเกมทั้งวันเหมือนมึงอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็มาจ้างผมก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลงให้ นะครับโอเคเดี๋ยวผึ้งตัวแรกเราจัดการก่อน แล้วเดี๋ยวผมรีเครื่องเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงฮะ อ่ะมา ผมรีเครื่องแล้วเออดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยครับมาไม่แหลกแล้วเมื่อกี้มันแหลกๆหน่วงๆไงไม่รู้ว่ะ ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะเสียของเขานะตอนนี้ดีขึ้นแล้วโอเคคนนี้ผมเอาแตนมาได้แล้วนะหนึ่งตัวเหลืออีกสี่ตัวนะครับผมก็น้องเขาบอกว่าเอาแตนสี่ตัวเออเอาแตนห้าตัวแล้วก็ผสมกันเลยแล้วช่องมันน่าจะพอพอดีแหละช่องมันน่าจะพอพอดีแหละ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาแตนอีก อ่าอีกกี่ตัววะเนี่ยอีกสองตัว เดี๋ยวขอเข้าไปเอาแตนอีกสองตัว ปึ๊บแล้วเรามาดูอ่าตอนที่ผมผสมกันนะโอเค โอเคตอนนี้ผมลงอ่าผึ้งมาให้น้องเขาได้สามตัวแล้วเราก็เอามาฟิวชั่นกันเลยแล้วกันครับผมไป ก็ถ้าติด ถ้าติดก็ลงต่อ โอ้โห fail fail นะอ่านี่มีคลิปนะว่า fail ตัวที่สอง ติดไหมอ่าติดครับผมได้สองดาวมาแล้วหนึ่งตัวอันนี้คือเขามีอยู่แล้วเดี๋ยวไปลงอีกสองรอบพอดีแหละ เนี่ยก็ดูครับเนี่ยผมลงให้เขาแล้วนะเนี่ยครับสามรอบแล้วเหลืออีกสองรอบอ่ะเดี๋ยวเราลงอีกสองรอบเดี๋ยวมาเรามาเจอกันครับผมจะตัดไปแบบอ่าตอนที่ผมลงเสร็จแล้วนะเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งคนนะครับตอนวันนี้มีลูกค้าสองคนเลยลูกค้าเยอะวันนี้สองคนนะ <laughs> คนเยอะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเอาผึ้งมาเสร็จแล้วล่ะ อ่ะโอเคตอนนี้มาดูผึ้งนะครับผมไปฟาร์มมาแล้วสองตัวเมื่อกี้ อืมเดี๋ยวผมผสมกันเลยแล้วกันนะ จะได้จบจบงานไปงานนี้ น้องคนนี้เป็นลูกค้ารายแรกของผมนะ ติดไหมอ่าโอเคติด น้องคนนี้เป็นลูกค้ารายแรกของผมซึ่ง เขา จ้างผมห้ารอบแล้วผมลงให้เขาห้ารอบเสร็จแล้วผมแถมให้เป็นพิเศษเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าคนแรก ผมก็ลงให้เขาฟรีอีกห้ารอบเนี่ยรอบรอบแรกห้ารอบแรกเขาเอาอะไรวะ เอาน้ำผึ้งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะใช่ แต่อีกห้ารอบหลังเขาบอกว่าเอาผึ้งอย่างเดียวแล้วผสมให้มันเป็นสองดาวครับผมก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะได้ผึ้งสองดาวมาสองตัวนะเฟลไปรอบนึงแล้วก็ติดทั้งสองนะหลังจากนั้นก็แล้วแต่เขาครับผมก็ถ้าใครอยากจะจ้างนะ ให้เคลียร์ช่องไว้คือแบบจะให้ผมเก็บผึ้งใช่ไหมก็เคลียร์ช่องไว้ให้มีมีมีช่องใส่ผึ้งอ่ะจะให้ผมเก็บอะไรก็ก็เคลียร์นั้นให้เรียบร้อยนะแต่ถ้าจะเอาผึ้งเนี่ยก็ต้องเก็บฟีโรโมนมาด้วยเคลียร์ช่องเก็บเก็บสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปอ่ะ อีกคนนึงแล้วกันของน้องอีกคนนึงน้องคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของน้องพัดหรือเปล่าผมจำไม่ได้ เนี่ยแต่ว่าชื่อเขาก็ตามเนี่ย P A T H น่าจะพัดแหละเออ อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกน้องคนนึงแล้วกันของน้องคนนี้เคลียร์เรียบร้อยนะครับผมสำเร็จ อ่าต่อไปครับผมของอ่าคนที่สองฮะคนนี้เขาบอกว่า เอายางไม้สามน้ำผึ้งสองนะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้น้องเขาอัพอะไรไว้บ้าง อัพวิ่งเลเวลหนึ่งอ่าก็ ตอนนี้ผมจะรับเฉพาะคนที่อัพวิ่งไว้เลเวลหนึ่งนะครับผมใครที่ยังไม่อัพวิ่งผมยังไม่อัพนะเอ้ยยังไม่รับนะ โอ้สีสีทำไมแสบตาจริงเลยวะ ใครที่ยังไม่อัพวิ่งเนี่ยผมจะยังไม่รับนะครับเพราะว่า ผมยังไม่มั่นใจว่าผมจะจะจะผ่านได้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ผ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจจริงๆ ผมผมขออ่ะ รับเฉพาะคนที่อัพวิ่งไว้เลเวลหนึ่งก่อนคนนี้เขาบอกว่าเอายางไม้สามอันน้ำผึ้งสองโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันยางไม้เขามี สองพันสองร้อย ใช่ไหมถ้าเอาสามอันก็จะเป็นบวกมา หกพัน บวกมา หกพัน ก็จะเป็น เอ่อ หกพันสองร้อย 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 ลบ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่ามันเข้าเข้าห้ารอบไง เข้าห้ารอบ เป็น หกพันสองร้อย ลบ หนึ่งพันห้าร้อย จะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยยิ่งตกเลขอยู่ อืม ห้าพัน สี่พัน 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 อ่า สี่พันเจ็ด อ่ะยางไม้เขาจะกลายเป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะ แล้วแล้วน้ำผึ้งเนี่ยสองรอบ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า ร้อยห้าสิบแปด น้ำผึ้งจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอันนี้จะเหลือเท่าไหร่วะเออนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปลงกันเดี๋ยวผมจะลงให้เสร็จครบห้ารอบเลยนะครับนี่ มาดูตอนนี้เป็นศูนย์ทับห้านะคือยังไม่มีการลงสักรอบเดียวเดี๋ยวผมจะลงให้เสร็จแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ อ่ะโอเคครับผมรอบสุดท้ายของน้องเขาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปแล้วได้ของตามที่ผมบอกไว้หรือเปล่าโอเค อ่ะดูครับนี่ฮะเรซินตามที่ผมคำนวณไว้เอ้ย honeydew ตามที่ผมคำนวณไว้ หนึ่งพัน เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อันเรซิน หกพันเจ็ดร้อย อันนะครับตามที่ผมคำนวณไว้เป๊ะแต่ว่าผมบอกว่าเรซิน ห้าพันเจ็ดร้อย ป่ะเออผมคำนวณผิดขอโทษทีโอเคครับก็นี่ห้าทับห้านะลงเป็นที่เรียบร้อยของน้องอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อ่า เจ ดี ไอ ไอ เออไม่รู้อะชื่ออะไรไม่รู้แล้วผมก็ฆ่ามดแดงให้แล้วด้วยเมื่อกี้ผมรำคาญมันผมเดินผ่านแล้วแบบ เห็นมันแล้วแบบหมั่นไส้ผมก็เลยจัดการแม่งเลยเอาโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ใครที่อยากจะจ้างผมลงรังผึ้งนะครับทักมาติดต่อมาที่ ข้อมูลด้านล่าง คลิปคำอธิบายคลิปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หรืออ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะในคอมเมนต์แล้วผมจะปักหมุดไว้ก็ติดต่อมาเป็น ไลน์ ก็ได้แฟนเพจของผมก็ได้ Facebook ก็ได้ติดต่อมาอันไหนสักอันนึงอ่ะเดี๋ยวว่างๆผมจะดูและตอบเองคือ ไม่ต้องมาเม้นนะว่าพี่ผมจะจ้างพี่พี่ไม่ต้องมาเม้นทักถ้าจะจ้างอ่ะทักมาเลยทักมาบอกเลยครับผมไม่ต้องอ่าเม้นว่าเออพี่เดี๋ยวผมจ้างนะผมจะจ้างเท่านู้นเท่านี้นะก็ไม่ต้องก็ได้ <laughs> ครับทักมาเลยแล้วก็คุยกันตกลงกันโอนเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยเอารหัสให้ผมแต่ว่าขั้นตอน ก็คือ ผมขอนะผมขอเอาจริงๆแล้วผมขอเลยอัพอันนี้มาสักเลเวลหนึ่งหน่อยผมขอเลยนะเพราะว่าถ้าไม่อัพมานี่ผมไม่มั่นใจจริงๆว่าผมจะลงให้ผ่านหรือเปล่าแล้วก็ใครจะให้ผมทำอะไรเนี่ย เคลียร์มาด้วยจะให้เก็บแมลงใช่ไหมเอากี่ตัวเคลียร์ช่องมาให้มันเรียบร้อยอ่า จะให้เก็บแมลงก็ต้องฟาร์มเรซินมาด้วยเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มฟีโรโมนมาด้วยนะฮะแต่ว่าไอ้เก็บเก็บ honeydew เก็บเรซินอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเคลียร์อะไรมากแต่ว่า สมมุติว่าถ้าถ้าจะเอาเรซิน ห้าตา ก็ มีเรซินเหลือให้มันเข้าสักเข้าได้สักรอบนึงก็พอมีเรซินสามร้อยก็น่าจะพอแต่ถ้าจะเอา honeydew ห้าตาเลยเนี่ยห้ารอบเลย ก็ต้องมีเรซิน หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมให้ผมสามารถเข้าได้ห้าครั้งนะฮะโอเค ก็เอาเป็นว่า ทักมาทักมาสามารถคุยพูดคุยตกลงกันได้นะครับในแชทแล้วผมจะพูดอะไรวะผมลืมไปแล้วนิดนึงเอ่อ เออช่างมันโอเคคิดไม่ออกอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้เลยกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย